โรงเรียนบ้านโพนเพ็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง ภูมิใจเสนอ สื่อวีดีทัศน์ประกอบการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสแก่ชาวไทยเพื่อเป็นทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในกระแสโลกาภิวัตน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พัฒนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้ประสบนิกรชาวไทยได้เข้าถึงทางสายกลางของชีวิต และเพื่อคงไว้แห่งทฤษฎีการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมีพระราชดำริว่า ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมใด พระองค์ได้ทรงอธิบายว่าความพอเพียงและการพึ่งตนเองคือทางสายกลางที่จะป้องกันการเปลี่ยนแปลงความไม่มั่นคงของประเทศได้ การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้นต้องสร้างพื้นฐานคือความพออยู่พอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทรงพระราชทานเป็นที่มาของสามห่วงสองเงื่อนไข ที่อนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นำมาใช้ในการรณรงค์เผยแพร่ ผ่านช่องทางสื่อต่างๆอยู่ในปัจจุบันซึ่งประกอบด้วยความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันบนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม โรงเรียนบ้านโพนเพ็กกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านนโยบาย โรงเรียนบ้านโพนเพ็กได้กำหนดทิศทางพัฒนาการศึกษาไว้ในโรงเรียน ในวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านโพนเพ็กมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการ โครงงาน อาทิเช่น การผลิตน้ำมันเหลืองจากสมุนไพร การประดิษฐ์ผ้าปาติกจากเศษวัสดุเหลือใช้ การเลี้ยงสัตว์ การปลูกเห็ด การปลูกพืชผักสวนครัว ทำให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ และประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้การได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เช่น งานผ้าป่าสามัคคี ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรบ้านโพนเพ็ก ได้จัดหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น เช่น แผนการเลี้ยงปลาดุก แผนการเลี้ยงกบ แผนการสานแห และแผนการปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมแนะแนว ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อติดตามผล แล้วนำผลมาพัฒนากิจกรรมในโรงเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน เช่น ลูกเสือและยุวกาชาด จัดตั้งกิจกรรมชุมนุมกีฬา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสาและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การทัศนาจรเยี่ยมชมแหล่งการเรียนรู้ต่างๆแล้วนำผลการติดตามมาปรับปรุงพัฒนากิจกรรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดประชุมอบรม สัมมนาศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ต่างๆเพื่อส่งเสริมให้บุคลากร มีความรู้แล้วนำมาเผยแพร่ ผลการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ผลการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนมีระเบียบ มีความรู้ รู้จักใช้ และจัดกิจกรรมทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างคุ้มค่า ผลลัพธ์ในกิจกรรมในหลายๆกิจกรรม เช่น ชนะเลิศในการแข่งขันในด้านวิชาการ อาทิเช่น การแข่งขันขับขานประสานเสียง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคที่จังหวัดมหาสารคาม การแข่งขันมารยาทไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค ที่จังหวัดมหาสารคาม การแข่งขันภาพประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ ได้รับรางวัลเหรียญทองที่จังหวัดมหาสารคาม และการชนะเลิศในการแข่งขันด้านกีฬา เช่น อันดับหนึ่งฟุตบอลชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เซปักตะกร้อชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ในระดับอำเภอ ซึ่งเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา
วันนี้คณะครูอาจารย์ของเรานะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของท่านอาจารย์สัญญา นะครับ ซึ่งเป็นบุคลากรต้นแบบ นะครับ ของโรงเรียนบ้านพลเพกนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี่ไม่มี
แม่ตายเลย
นะครับนี่เป็นศูนย์ นะครับศูนย์นี่เป็นศูนย์
ติดตามนิเทศให้คำแนะนำในส่วนของกิจกรรมและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโพนเพ็กได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โพนเพ็ก ดอท โอ อาร์ จี ขอขอบพระคุณครับ